สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนสำหรับในวันนี้นะคะ สื่อการเรียนการสอนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ เราจะมาเรียนกันในบทที่ 10 นะคะ การนำเสนอข้อมูล ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่อง เตรียมความพร้อมการนำเสนอข้อมูลค่ะ ผู้สอนนางสาวอรวรรณ เตชนันท์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูข้อมูลกันนะคะสำหรับข้อมูลที่ให้มา นักเรียนเห็นเป็นอะไรบ้างคะ เป็นตารางใช่ไหมคะ แล้วตรงนี้เป็นแผนภูมิแท่งนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูนะคะ การนำเสนอข้อมูลนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องใด เราก็ไปดูหัวเรื่องนะคะ ในตารางก็คืออะไรคะ ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ นี่คือหัวข้อของการนำเสนอข้อมูลนะคะ ก็คือจำนวนนักเรียนชั้นป.1 ถึงป.6 โรงเรียนบ้านใหม่ค่ะสำหรับในแผนภูมิแท่งก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือจำนวนนักเรียนชั้นป.1 ถึงป.6 โรงเรียนบ้านใหม่นะคะ ตรงนี้คือหัวข้อเรื่องนะคะของการนำเสนอข้อมูลนี้นะคะ จะเห็นว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลเดียวกันนะคะ เพียงแต่มีการนำเสนอคนละแบบกันนั่นเองค่ะจากตารางนะคะ ที่เป็นการนำเสนอข้อมูลแบบตาราง การนำเสนอข้อมูลแบบแผนภูมิแท่งนะคะ นักเรียนคิดว่าการนำเสนอข้อมูลแบบใดน่าสนใจมากกว่ากันนะคะ ตารางสำหรับการนำเสนอข้อมูลแบบตารางก็จะมีตารางแล้วก็มีข้อมูลนะคะ ที่เขาให้มาเป็นตัวเลขนะคะ แต่สำหรับแผนภูมิแท่งนะคะ ก็จะเป็นแท่งสี่เหลี่ยมขึ้นมานะคะ เหมาะสำหรับการเปรียบเทียบข้อมูลว่าข้อมูลใดมีมาก ข้อมูลใดมีน้อยนะคะ ดูจากแนวตั้งและแนวนอนของแกนนี้นะคะสำหรับตรงนี้ก็จะเห็นว่าแนวนอนคือจำนวนคือชั้นใช่ไหมคะป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 ส่วนแนวตั้งคือจำนวนคนนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ 0 นะคะ และจะเพิ่มขึ้นครั้งละเท่ากันก็คือครั้งละ 20 นะคะ 0 ไป 20 40 60 80 100 120 140 160 นะคะ จะเพิ่มขึ้นครั้งละ 20 เท่าๆกันนะคะ ทีนี้ก็วาดข้อมูลของกราฟแท่งตามข้อมูลตารางได้เลยนะคะ แล้วมันก็จะสามารถเปรียบเทียบได้ง่ายว่า ข้อมูลของจำนวนชั้นใดมีมากที่สุด ข้อมูลของจำนวนชั้นใดมีน้อยที่สุดนะคะ การนำเสนอข้อมูลนะคะ ไม่ได้มีเพียงแค่การนำเสนอข้อมูลแบบแผนภูมิแท่งนะคะ เรามีหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผนภูมิแท่ง แผนภูมิรูปภาพนะคะ หรืออาจจะเป็นกราฟนะคะ หรือจะเป็นแผนภูมิวงกลมนะคะ ซึ่งนักเรียนจะได้เรียนนะคะในระดับชั้นต่อๆไปนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็มานำเสนอกันแบบแผนภูมิแท่งกันก่อนนะคะ จากข้อมูลเดิมนะคะ เป็นข้อมูลแบบตารางนะคะ ของจำนวนนักเรียนชั้นป .1 ถึงป .6 ของโรงเรียนบ้านใหม่ และก็ข้อมูลแบบแผนภูมิแท่งนะคะ ของจำนวนนักเรียนชั้นป .1 ถึงป .6 ของโรงเรียนบ้านใหม่เหมือนกันนะคะ นักเรียนคิดว่าการนำเสนอข้อมูลแบบใดเปรียบเทียบจำนวนนักเรียนได้ง่ายกว่าคะ สมมติ ครูกำหนดคำถามว่า นักเรียนในชั้นใดมีจำนวนมากที่สุด นักเรียนดูตาราง แล้วก็ดูแบบแผนภูมิแท่ง นักเรียนคิดว่านักเรียนดูข้อมูลแบบไหนและสามารถตอบได้รวดเร็วกว่ากันคะ แบบไหนเอ่ย แบบแผนภูมิแท่งใช่ไหมคะ ที่มองปุ๊บก็คือรู้เลยว่าแท่งไหนที่สูงที่สุดก็คือมีจำนวนนักเรียนที่มากที่สุดนั่นเองนะคะ แต่ในตารางเนี่ยต้องมาไล่ดูก่อนใช่ไหมคะว่า ชั้นไหนที่มีจำนวนนักเรียนมากที่สุดนะคะ ก็ต้องดูข้อมูลเป็น ทีละชั้น ทีละชั้น ทีละชั้นไปใช่ไหมคะ ซึ่งความรวดเร็วในการตอบก็คือแผนภูมิแท่งจะตอบได้ รวดเร็วกว่านั่นเองใช่ไหมคะ ถ้าสมมติครูถามว่าจำนวนชั้นไหนมี นักเรียนน้อยที่สุดคะนักเรียนก็ดูได้เลยใช่ไหมคะ แผนภูมิแท่งก็ตอบได้เลยคือชั้นป .6 นั่นเองใช่ไหมคะ เพราะเตี้ยที่สุดกว่าชั้นอื่นใช่ไหมคะ แผนภูมิแท่งเตี้ยที่สุดกว่า สายชั้นอื่น ส่วนตารางก็ต้องมานั่งดูข้อมูลไล่ทีละชั้น ทีละชั้น ทีละชั้นใช่ไหมคะ ถึงจะตอบได้นะคะ เพราะฉะนั้นการนำเสนอข้อมูลแบบแผนภูมิแท่งนะคะ จะเปรียบเทียบจำนวนนักเรียนได้ง่ายกว่าแบบตารางนั่นเองค่ะ
ค่ะ จากข้อมูลนะคะ ข้อมูลแผนภูมิรูปภาพตรงนี้นะคะ เราจะนำข้อมูลตรงนี้นะคะ มาเติมในตารางนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าข้อมูลนี้นะคะ มีหัวข้อเรื่องนะคะ ก็คืออะไรคะ ก็คือ จำนวนหนังสือที่นักเรียนยืมจากห้องสมุดโรงเรียนเปี่ยมรักตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ตรงนี้คือหัวข้อเรื่องของแผนภูมิรูปภาพนี้นะคะ ซึ่ง แผนภูมิรูปภาพนี้นะคะ มีข้อกำหนดนะคะ ก็คือกำหนดให้ หนังสือ1รูปนะคะ แทนหนังสือจำนวน 10 เล่มนะคะ เราจะนำข้อมูลใน แผนภูมิรูปภาพนี้นะคะ มาเติมในตารางนะคะ ซึ่งเขากำหนดให้อะไรคะ1รูปแทน10เล่มมาเริ่มดูวันจันทร์กันเลยค่ะ1รูปแทน10เล่มก็นับ10 20 30 40 50 60 แล้วก็70นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันจันทร์มาเติมในตารางนี้นะคะ ก็มีนักเรียนยืมหนังสือจากห้องสมุดโรงเรียนนะคะจำนวน70เล่มนั่นเองค่ะ ต่อมาวันอังคารค่ะ1รูปแทน10เล่มก็นับเหมือนเดิมนะคะ10 20นะคะ เพราะฉะนั้นวันอังคาร มีจำนวนหนังสือที่นักเรียนยืมจากห้องสมุดนะคะ ทั้งหมดก็คือ20เล่มนั่นเองค่ะ ต่อไปวันพุธค่ะนับเหมือนเดิมค่ะ1รูปแทน10เล่ม10 20 30 40 50นะคะ เพราะฉะนั้นวันพุธนะคะจำนวนหนังสือที่นักเรียนยืมจากห้องสมุดนะคะ มีจำนวน50เล่มค่ะ ต่อมาวันพฤหัสบดีค่ะ1รูปแทน10เล่มเหมือนเดิมนะคะ10 20 30 40 50นะคะ เพราะฉะนั้นวันพฤหัสบดีนะคะ ก็มีจำนวนหนังสือที่นักเรียนยืมจากห้องสมุดนะคะจำนวน50เล่มนั่นเองค่ะ ต่อมาวันศุกร์ค่ะ นับเหมือนเดิมนะคะ1รูปแทน10เล่มนะคะ10 20 30 40 50 60 70 80 90 แล้วก็100นะคะสำหรับในวันศุกร์นะคะ ก็จะมีจำนวนหนังสือที่นักเรียนยืมจากห้องสมุดนะคะจำนวน100เล่มค่ะ จากนั้นนะคะหาผลรวมนะคะ ว่าตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ มี จำนวนหนังสือที่นักเรียนยืมจากห้องสมุดนะคะ ทั้งหมดกี่เล่มนะคะ ก็นำข้อมูลตรงนี้มาทำอะไรกันเอ่ย มาบวกกันหรือมารวมกันนั่นเองนะคะ ก็จะได้ จำนวนหนังสือที่ยืมทั้งหมดก็คือ290เล่มนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ซึ่งตารางที่มีลักษณะเช่นนี้นะคะ เป็นตารางทางเดียวนั่นเองนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ การเตรียมความพร้อมนะคะ การนำเสนอข้อมูลนะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ